ผมสิมาเฉลยข้อ 45 นะครับ โดยข้อ 45 มันให้หาน้ำหนักดินแห้งนะครับ โจทย์มันบอกว่าให้ตัวอย่างดินคงสภาพมาปริมาตร V เท่ากับ 0.25 ลูกบาศก์เมตร ตัวนี้ข้อ 45 นะครับ และน้ำหนักรวมเท่ากับ 4.20 กิโลนิวตัน Water content 22 เปอร์เซ็นต์ ทีแรกเรา <coughs> สามารถหาแกมมาได้ แกมมาได้เพื่อที่ไปหาน้ำหนักดินแห้งได้ สูตรหาแกมมาได้ก็เท่ากับแกมมาได้เท่ากับแกมมา total 1 บวก water content ไอ้แกมมา total นี่เท่ากับน้ำหนักรวมส่วนด้วยปริมาตรรวม เท่ากับน้ำหนักรวมก็คือ 4.20 ปริมาตรรวมคือ 0.25 เราก็สิได้แกมมา total เท่ากับ 16.96 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร ตัวแปรเราก็ได้ครบแล้ว แกมมาได้เราก็สิเท่ากับ 16.96 1 บวก water content ก็ 0.22 แกมมาได้ก็สิได้เท่ากับ 13.9 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร บัดนี้เราเอาแกมมาได้ไปคูณ V นะครับ คล้ายๆ กันกับสูตรนี้แหละ เพราะว่า <coughs> สูตรแกมมาได้ก็เท่ากับน้ำหนักดินแห้งหารด้วยปริมาตรรวม ย้ายสูตรไป เอา V ไปคูณน้ำหนักดินแห้ง ก็สิเท่ากับ 13.9 คูณ 0.25 กับ 3.45 กิโลนิวตัน ตอบ ตอบข้อ 2 นะครับ